ใบขับขี่ถ้าเกิดเคยมี แล้วขาดอายุคุ้มครองนะครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์จำกัดนะครับในกรณีที่มีคำถามบอกว่าถ้าเกิดไม่มีแบบขี่ หรือมีแล้วถูกเพิกถอนโดยคำสั่งศาลนะ อันนั้นถือว่าไม่ไม่คุ้มครองนะแต่ก็ไม่ใช่ไม่คุ้มครองหมดใบขับขี่ถ้าเกิดเคยมี แล้วขาดอายุคุ้มครองนะครับจะขาดอายุไปสิบปียี่สิบปีคุ้มครองหมดแต่ถ้าไม่เคยมีแหละไม่คุ้มครองไม่คุ้มครองเฉพาะตัวรถเราสมมติว่าเราซื้อเป็นหนึ่ง รถชนกัน เราไม่มีแบบขี่ หรือเรามีแต่ถูกคำสั่งศาลเพิกถอนแบบแบบขี่ไปรถเราไม่ซ่อมไม่ว่าเราไปชนคนอื่นบาดเจ็บชนทรัพย์สินคนอื่นเสียหายจ่ายครับประชาชนยังไม่เข้าใจตรงนี้ออกมาประชาชนก็คิดว่าฉันไม่มีแบบขี่ฉันก็ไม่รับผิดชอบนะเพราะฉะนั้น ใครที่มีใบไม่มีแบบขี่ไม่รับผิดชอบแน่นอนแต่ไม่รับผิดชอบเฉพาะตัวรถตัวเองไปชนคู่กรณีไปชนคนบาดเจ็บไปชนคนเสียชีวิตไปชนรถเสียหายนะหรือรถคว่ำนะเพื่อนในรถเราได้รับบาดเจ็บ คุ้มครองหมด ยกเว้นอย่างเดียวไม่คุ้มครองซ่อมรถเราเพราะฉะนั้นในอดีตต่างๆเนี่ยนะ แบบขี่ขาด ขาดได้ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน แต่เดี๋ยวนี้เขายกเลิกไปแล้ว เขาเขียนคำว่า ขอให้เคยมีคุณมีแล้วสิบปีแล้วขาดคุณหาต้นขั้วมาว่าคุณเคยไปทำแบบขี่ที่ขนส่งจังหวัดไหนถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่าคุณทำขนส่งนั้นแล้วสอบผ่าน ประกันไปต้องรับผิดชอบครับ ว่านี่คือเงื่อนไขกรมธรรม์ให้กับคนที่ไม่มีใบขับขี่ไม่คุ้มครองแต่มีแล้วขาดต่อจะขาดกี่ปีแล้วแต่คุ้มครองหมดเลยครับนะมีอะไรเราสงสัยถามมาที่ศรีกรุงโบรคเกอร์เรายินดีเป็นที่ปรึกษานะครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ